สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม พบกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับกับการสื่อสาร ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ให้กับผู้ประกันตนทุกท่านให้กับผู้ประกันตนทุกๆมาตรา ให้กับผู้ที่ใช้แรงงานทุกท่าน รู้หรือไม่ เก็บเงินออมบำเหน็จเงินก้อนชราภาพสำนักงานประกันสังคม สูงสุดเท่าไหร่ และ เงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่จะได้รับรายเดือนตลอดชีวิต สูงสุดเท่าไหร่ต่อเดือน เรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคม เฉพาะเรื่องของเงินชราภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงาน ของคนประกันสังคม และผู้ที่ใช้แรงงานโดยตรง ซึ่งจะต้องทำความเข้าใจต้องรู้ต้องทราบกันให้มาก โดยเฉพาะเรื่อง นะครับสิทธิ์เงินบำเหน็จเงินบำนาญชราภาพ หลายคน ยังไม่ค่อยเข้าใจ หลายคน ยังไม่ค่อยทราบ และไม่ค่อยรู้ว่า หากผู้ประกันตน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีนายจ้าง ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่สมัครใจ ส่งเงินสมทบด้วยตนเอง ทุกๆเดือน หากส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือน ธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ผู้ประกันตนจะได้รับเงินกรณีชราภาพคืน หากส่งเงินสมทบน้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หากส่งเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้รับเงินชราภาพ เป็นเงินบำเหน็จบำนาญชราภาพตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ผู้ประกันตนหลายคน ยังสับสน ระหว่างเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพ และเงินบำนาญชราภาพรายเดือนจากสำนักงานประกันสังคม ขอทำความเข้าใจ ในคลิปนี้ ให้เข้าใจแบบง่ายๆพร้อมยกตัวอย่าง ต้องย้ำกันนะครับ สำหรับผู้ประกันตนที่มีเงินเก็บออม นะครับตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป ถึงจะมี นะครับเป็นเงินบำเหน็จ ถึงจะมีเงินบำนาญชราภาพรายเดือน หากส่งเงินสมทบก่อนเดือนธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ผู้ประกันตนจะไม่มีเงิน กรณีชราภาพกันนะครับ เพราะว่ากฎหมาย เงินชราภาพ ก่อนหน้านั้น ยังไม่มี ผลยังไม่มีการบังคับใช้ เพิ่งมีการบังคับใช้ เริ่มเดือนที่หนึ่ง เดือนธันวาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป มาเริ่มทำความเข้าใจ ในสไลด์ถัดไป นะครับกันต่อได้เลยนะครับ มาดูตารางมาดูรายละเอียดตัวอย่าง ตามภาพตัวอย่าง ที่จะยก ให้ท่านผู้ชมท่านฟังเห็นภาพชัดเจน ตาราง แบ่งเป็นสาม ช่องแบ่งเป็นสามตาราง ด้านซ้ายมือ เป็นตารางเรียกว่าเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพ ตรงกลาง เป็นตารางเงินบำนาญชราภาพรายเดือน และตรง ขวามือ เป็นเงินบำนาญล่าสุด ตามเงินเดือนเฉลี่ย ที่ผู้ประกันตนจะได้รับล่าสุด นะครับ ซึ่งมาดูตารางซ้ายมือกันก่อน ตารางซ้ายมือ เป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพ ขออธิบายแบบนี้ ผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า หากนับงวดเงินสมทบ แล้ว นับงวดเงินสมทบได้น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเดือน ได้น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบงวด ตามกฎหมายประกันสังคม ให้ผู้ประกันตนได้รับเป็นเงินก้อนบำเหน็จ เท่านั้นเมื่อผู้ประกันตนมีอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์ และความเป็น ผู้ประกันตนสิ้นสุดลง หรือเรียกได้ว่าเป็นเงินเก็บออม สำหรับผู้ประกันตน ทุกๆเดือน โดยมีเงิน สมทบจากนายจ้างอีกหนึ่งส่วน เท่ากับเงินเก็บออมที่ฝ่ายบุคคล หากผู้ประกันตนทุกๆเดือนกันนะครับ เริ่มต้น นะครับมาดูเงินเดือน เก้าพัน บาท หากผู้ประกันตนมีเงินเดือน เก้าพัน บาท จะมีเงินเก็บออม ในส่วนของผู้ประกันตนเอง สามเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของนายจ้าง สามเปอร์เซ็นต์ จะมีเงินเก็บออมเดือนละ ห้าร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือน หนึ่งปีจะมีเงินเก็บออมเป็นเงินบำเหน็จตรงนี้ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท หากผู้ประกันตน มีเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท จะมีเงินเก็บออมเป็นเงินบำเหน็จ หกร้อย บาทต่อเดือน หนึ่งปี จะมีเงินเก็บออมตรงนี้ เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อปี หากผู้ประกันตน มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือน จะมีเงินเก็บออม หกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หกร้อยหกสิบ บาท หนึ่งปีจะมีเงินเก็บออมบำเหน็จตรงนี้ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ผู้ประกันตนมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จะมีเงินเก็บออมแต่ละเดือน หกเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน นะครับ เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท หนึ่งปีจะมีเงินเก็บออมเป็นเงินบำเหน็จ แปดพันหกร้อยสี่สิบ บาท ผู้ประกันตนมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จะทำให้ผู้ประกันตนมีเงินเก็บออมต่อเดือนเป็นเงินบำเหน็จ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เป็นเงินบำเหน็จต่อปี เก้าพันสามร้อยหกสิบ บาท หากผู้ประกันตนมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จะมีเงินเก็บออมต่อเดือน แปดร้อยสี่สิบ บาท หนึ่งปีจะมีเงินเก็บออมบำเหน็จตรงนี้ หนึ่งหมื่นแปดสิบ บาท และหากผู้ประกันตน มีเงินเดือนเกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนดเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ผู้ประกันตนจะมีเงินเก็บออมต่อเดือนสูงสุด เก้าร้อย บาทต่อเดือน และจะมีเงินเก็บออมบำเหน็จ ต่อปีเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทต่อปี นั่นก็หมายความว่า ผู้ประกันตนที่มีฐาน เกินเพดานที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด เกินตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่ง บาทขึ้นไป จะมีเงินเก็บออมบำเหน็จ เก้าร้อย บาท ต่อเดือน ต่อปี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท อันนี้เป็นตาราง เงินบำเหน็จเป็นเงินเก็บออมผู้ประกันตนแต่ละเดือนแต่ละปี มาดูตารางตรงกลาง ในกรณีที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบ นะครับ ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ผู้ประกันตน นะครับจะได้รับเงินบำนาญ ทุกๆเดือน ทุกๆเดือน ตลอดชีวิต และในกรณีที่ผู้ประกันตน ส่งเงินสมทบ ครบ สิบสอง งวด เกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ผู้ประกันตนก็จะมีเงิน บำนาญชราภาพเพิ่มต่อปี นะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตารางตรงกลางนี้ แอดมิน ยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมท่านฟังเห็นภาพ ในกรณีที่มีเงินเดือนเฉลี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม บวกผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หากมีเงินเดือนเฉลี่ย เก้าพัน บาท จะได้รับเงินบำนาญชราภาพเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือน หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อเดือน แต่ในกรณีที่ผู้ประกันตนมีการส่งเงินสมทบครบ สิบสอง เดือน ที่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนที่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด สิบสอง เดือน ผู้ประกันตนจะมีเงินบวกเพิ่มเท่ากับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับปีละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทต่อปี ซึ่งหากส่งเงินสมทบมาก และก็ครบ สิบสอง เดือน ท่านก็เอาจำนวนเงินแต่ละปีบวกเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ หากผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท ผู้ประกันตนจะมีเงินเก็บออมบำนาญชราภาพต่อเดือนเริ่มต้นที่ สองพัน บาทต่อเดือน แล้วก็ทุกๆปีที่มีการส่งเงินสมทบครบ สิบสอง งวด จะมีเงินเก็บออมเพิ่มขึ้นแต่ละปีเท่ากับปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อปี ผู้ประกันตนที่มีเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จะมีเงินบำนาญเริ่มต้นที่ สองพันสองร้อย บาทต่อเดือน และหากส่งเงินสมทบครบ สิบสอง เดือนนะครับ ระยะเวลา สิบสอง เดือนที่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็จะมีเงินบำนาญต่อปีที่เพิ่มขึ้นเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อปี ผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนตลอดชีวิต และหากส่งเงินสมทบเกิน สิบสอง งวด เงินบำนาญชราภาพจะบวกเพิ่มขึ้นทุกๆ สิบสอง งวดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หรือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ผู้ประกันตนจะมีเงินบำนาญเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองพันหกร้อย บาทต่อเดือน และจะมีเงินบำนาญบวกเพิ่มต่อปีเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อปีเมื่อส่งเงินสมทบครบ สิบสอง งวด หากผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ผู้ประกันตนจะมีเงินบำนาญต่อเดือนเริ่มต้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองพันแปดร้อย บาทต่อเดือน จะมีเงินเก็บบำนาญชราภาพเพิ่มขึ้นเมื่อผู้ประกันตนส่งเงินสมทบครบ สิบสอง งวด เพิ่มขึ้นต่อปีเท่ากับ สองร้อยสิบ บาทต่อปี และหากผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือเงินเดือนเฉลี่ยสูงสุดตามเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผู้ประกันตนจะมีเงินบำนาญเริ่มต้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเดือนละ สามพัน บาทต่อเดือน และผู้ประกันตนเมื่อมีการส่งเงินสมทบครบ สิบสอง งวด จะมีเงินบำนาญบวกเพิ่มขึ้นแต่ละปีเท่ากับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับปีละ สองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อปี ซึ่งในกรณีที่ผู้ประกันตนมีการส่งเงินสมทบ ครบทุกๆสิบสองงวดแล้วก็สิบสองงวดเกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวด ยิ่งส่งมาก ก็จะทำให้เงินบำนาญแต่ละปีเพิ่มขึ้นมากนั่นเอง และมาดูตารางสุดท้ายด้านขวามือ เป็นเงินบำนาญ ล่าสุด ที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบตั้งแต่งวดที่หนึ่งเดือนธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ส่งตลอดส่งต่อเนื่องทุกเดือน จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมา จะมีงวดเงินสมทบเท่ากับสองร้อยแปดสิบเก้างวด ซึ่งจะ มีวิธีการคิดเงินบำนาญ ชราภาพ ให้กับผู้ประกันตนที่มีเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้าย เปอร์เซ็นต์จำนวนเงินบำนาญที่คิด จะเท่ากับ สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หากผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย เก้าพัน บาท ก็เอามาคูณ สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ประกันตนจะมีเงินบำนาญต่อเดือน สามพันสิบห้า บาท เงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่น บาท ผู้ประกันตนจะมีเงินบำนาญต่อเดือน สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท เงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จะมีเงินบำนาญแต่ละเดือนตลอดชีวิต สามพันหกร้อยแปดสิบห้า บาท มีเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ งวด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็จะมีเงินบำนาญที่จะได้รับตลอดชีวิต สี่พัน ยี่สิบ บาทต่อเดือน มีเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ผู้ประกันตนจะมีเงินบำนาญต่อเดือน เท่ากับ สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า บาทต่อเดือนตลอดชีวิต ผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หกสิบ เดือน หกสิบ งวด ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนตลอดชีวิต และหากผู้ประกันตน มีเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มีเงินเดือนเกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด ประกันสังคมก็จะคิด ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น เมื่อผู้ประกันตนมีเงินเดือน หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เอามาคูณ สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ประกันตนก็จะมีเงินบำนาญต่อเดือนเท่ากับ ห้าพันยี่สิบห้า บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเงินบำนาญ ตรงนี้ผู้ประกันตนสามารถรับเงินบำนาญทุกๆเดือนตลอดชีวิตทุกๆวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือนนั่นเอง หวังว่าคลิปนี้ น่าจะเป็นประโยชน์และก็น่าจะกระจ่างแจ้ง กับผู้ประกันตนทุกท่านทุกคนที่เข้าติดตามรับชมคลิปนี้ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดส่งต่อได้เลย ขอบพระคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ